LIBRARY ANYANEE Channel
ตอนที่ 7 มาแล้ว มาอย่างต่อเนื่อง เพื่อความอรรถรสขั้นสูงสุด มาฟังนะคะว่าตอนนี้เนื้อเรื่องจะดำเนินไปอย่างไร มีอะไรให้ลุ้นไหม ถึงจะมาน้อย แต่ก็มานะ อย่ารอเลยค่ะ ไปฟังกันเลย
บทที่ 7 คิมหันแบกความไม่สบายใจเข้ากรุงเทพ หากวันนี้ไม่ติดว่ามีการประชุมใหญ่ในบริษัท และเขามีตำแหน่งเป็นรองประธาน จำต้องเข้าประชุมพร้อมกับคงวุฒิผู้เป็นบิดา คิมหันคงไม่ไป เขายอมรับว่าเป็นห่วงปิ่นปักมาก เพราะไม่รู้ว่าในใจพรเพ็ญคิดการใดอยู่ ครั้นจะพาเธอไปด้วย ปิ่นปักก็ไม่ยอม ปิ่นอยู่ที่นี่ดีกว่าค่ะ คุณคิมไปทำงาน ปิ่นไปก็ต้องไปนั่งแก่วรออยู่ในห้อง อีกอย่างปิ่นไม่อยากให้คุณย่าว่าปิ่นด้วย ท่านอาจคิดว่าปิ่นอ้อนคุณคิม ขอไปด้วยเพื่ออยากได้นั่นได้นี่ติดมือกลับมา ท่านยิ่งมองปิ่นไม่ดี ปิ่นอยู่ได้ค่ะ สบายมาก ปิ่นปักยกคำอ้าง แท้จริงแล้วเธอไม่อยากเข้ากรุงเทพ กลัวว่าอาจเจอคนรู้จักหลบซ่อนตัวอยู่ในไร่ดีกว่า ก็ได้ครับ และฉันจะโทรหานะ อ้อ ฉันจะซื้อมือถือให้ปิ่นเครื่องหนึ่งนะ เวลาฉันไปทำงานในไร่ หรือมากรุงเทพ เราจะได้โทรคุยกันได้สะดวก ครั้งนี้ห้ามปฏิเสธนะ คิมหันตั้งใจซื้อให้เธอหลายครั้ง ทว่าปิ่นปักปฏิเสธ เพราะคิดว่าตนเองไม่มีความจำเป็นต้องใช้ หากเขาคิดถึงหรืออยากคุยด้วย คิมหันจะโทรศัพท์มาที่เบอร์บ้าน ค่ะ คุณคิม ครั้งนี้เธอตามใจเขา หลังจากยืนส่งคิมหันหน้าบ้านที่ขึ้นรถยนต์ไปสนามบินเสร็จ ปิ่นปักกลับขึ้นห้องพัก ไปนอนต่ออีกสักหน่อย เพราะตอนนี้เวลา 4:30 ก่อนจะลงมาอีกครั้งในเวลา 7:30 น.เมื่อลงมาชั้นล่าง ปิ่นปักทำตัวรีบ ไม่กล้าสบตาพรเพ็ญที่จ้องมองตนด้วยสายตาเกลียดชัง คุณย่ากินมื้อเช้าหรือยังคะ ปิ่นปักใจกล้าเอ่ยถาม ฉันไม่ใช่ย่าแก เรียกฉันว่าคุณท่านเข้าใจไหม พรเพ็ญตะเบงเสียงใส่ ค่ะ คุณท่าน พูดจบปิ่นปักหมายเดินเลี่ยงไปห้องครัว เดี๋ยว นั่นแกจะไปไหน เสียงพรเพ็ญรั้งไว้ ไปกินข้าวค่ะ แกยังกินไม่ได้จนกว่าแกจะทำงานเสร็จคนไร้การศึกษาไร้สังคมอย่างแกต้องทำงานแลกข้าวแลกที่อยู่แล้วถ้าอยากเป็นหลานสะใภ้ฉันแล้วก็ต้องผ่านการทดสอบของฉันให้ได้แกต้องทำความสะอาดบ้านทุกตารางนิ้วให้สะอาดอย่าให้มีฝุ่นแม้แต่นิดเดียว ทำเสร็จค่อยกินแต่ถ้าไม่เสร็จก็ไม่ต้องกิน พรเพ็ญสั่งกุณธิดามองปิ่นปักด้วยความสงสารเช่นเคยที่นางช่วยใครไม่ได้แม้แต่ตัวเอง ปิ่นปักไม่โต้ตอบพรเพ็ญสั่งอย่างไรเธอทำตามนั้น เอื้องวันนี้แกไปช่วยงานในโรงครัวอย่าให้ฉันรู้นะว่าแกช่วยงานปิ่นถ้ารู้ฉันไล่แกออกแน่ พรเพ็ญดักทางเอื้อง เอื้องรับคำก่อนเดินออกไปจากบ้านในใจนึกเป็นห่วงปิ่นปัก ทว่าด้วยฐานะของเธอช่วยอะไรปิ่นปักไม่ได้เลย เวลาผ่านไปจนถึง 11:30 น.ปิ่นปักยังทำงานบ้านไม่เสร็จ หากเป็นงานบ้านปกติเธอคงทำเสร็จนานแล้วแต่นี่พรเพ็ญสั่งให้ซักผ้าม่านทุกผืนในบ้านและต้องซักด้วยมือ แต่อนุญาตให้ปั่นหมาดและนำไปอบแห้งได้การซักผ้าม่านด้วยมือไม่ใช่เรื่องง่ายเลยกว่าจะซักเสร็จแต่ละผืนใช้เวลานานพอสมควร ปิ่นปากปาดเหงื่อที่ไหลอาบทั่วใบหน้าท้องเธอร้องประท้วงหิวอาหารมื้อสุดท้ายที่ตกถึงท้องคือมื้อเย็นเมื่อวานนี้ ตอนเช้ามาไม่ได้เสริมพลังและหมดพลังไปกับการทำงานบ้าน เวลานี้ปิ่นปักทั้งร้อนเหนื่อยและหิว คุณแม่คะธิดาว่าให้ปิ่นหยุดทำงานให้พักกินข้าวกินน้ำสักหน่อยดีกว่านะคะท่าทางปิ่นจะไม่ไหวแล้ว คุณธิดาบอกพรเพ็ญที่ยืนดูปิ่นปักทำงานบ้านอยู่ด้านหลัง ฉันเป็นคนรักษาคำพูดถ้างานไม่เสร็จก็ไม่ต้องกินข้าวรวมทั้งน้ำด้วย พรเพ็ญยังยืนยันคำเดิมคุณธิดาไม่สามารถพูดอะไรได้เช่นเคยแม้ว่านางมีคำพูดมากมายก็ตาม เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นที่ห้องโถงใหญ่ คุณธิดาจึงเลี่ยงมารับโทรศัพท์ สวัสดีค่ะไร่เทียมฟ้าค่ะ คุณแม่ครับปิ่นเป็นยังไงบ้างครับ คิมหันถามคำถามแรกเมื่อรู้ว่าบุคคลที่รับสายคือมารดาตน ปิ่นกำลังจัดสำรับอาหารอยู่คิมมีอะไรหรือเปล่าลูก ผมเป็นห่วงปิ่นนะครับเลยโทรมาผมขอพูดสายกับปิ่นหน่อยครับคุณแม่ ได้สิจ๊ะรอก่อนนะเดี๋ยวแม่ไปตามปิ่นให้ นางวางหูโทรศัพท์ลงด้านข้างก่อนจะเดินไปทางหลังบ้านบอกหญิงสาวที่กำลังนำผ้าม่านออกจากเตาอบว่าคิมหันต้องการพูดด้วย ไปบอกมันทำไมว่าคิมโทรมา พรเพ็ญเอ็ดลูกสะใภ้ไม่พอใจเป็นอย่างมากที่คุณธิดาเดินไปบอกปิ่นปักแทนที่จะบอกนาง ต้องบอกค่ะคุณแม่ ถ้าไม่บอกคิมอาจจะสงสัยเอาได้นะคะ เพราะปกติปิ่นจะอยู่แต่ในบ้าน หากคิมโทรเข้ามาก็รับสายทุกครั้ง คุณแม่ไม่กลัวคิมรู้หรือคะ ว่าคุณแม่แกล้งปิ่นยังไง ธิดาว่าให้ปิ่นไปรับโทรศัพท์ถูกต้องที่สุดแล้วค่ะ คุณธิดาพูดเสียงเรียบ ให้เหตุผลกับพรเพนที่อึ้งไป แล้วเธอไม่กลัวมันฟ้องคิมหรือไง ว่าฉันไม่ให้มันกินข้าวกินน้ำ คนอย่างมันออเซาะเก่งจะตาย เชื่อฉันเถอะ มันต้องบอกคิมแน่นอนว่าฉันแกล้งมัน นางสะบัดหน้าใส่ลูกสะใภ้เดินกลับเข้าไปในห้องรับแขก ตั้งใจจะไปฟังการสนทนาของปิ่นปัก อยากรู้นักว่าจะฟ้องหลานชายของนางว่าอย่างไร สวัสดีค่ะคุณคิม เสียงหวานเอ่ยทักทายต้นสาย เป็นยังไงบ้างครับปิ่น ทำอะไรอยู่เอ่ย เตรียมอาหารเที่ยงค่ะ ปิ่นปักพูดตามที่คุณธิดาบอกไว้ จะได้ตรงกันกับที่คุณธิดาบอกกับคิมหันก่อนหน้า เสียงเหมือนนี่เหนื่อยนะ ก็ปิ่นรีบวิ่งมารับโทรศัพท์คุณคิมไงคะ ก็เลยเหนื่อย หญิงสาวแก้ตัว วันนี้ฉันจะกลับมืดหน่อยนะ ค่ะ คุณคิม ฉันรักเธอนะปิ่น ปิ่นก็รักคุณคิมค่ะ แค่นี้ก่อนนะ พอดีฉันต้องไปทานข้าวกับคุณพ่อ และคณะกรรมการท่านอื่น แล้วฉันจะรีบกลับนะยอดรัก ค่ะ คุณคิม ปิ่นปักวางหูโทรศัพท์ลงบนแป้น หลังจากที่การสนทนาสิ้นสุดลง พรเพ็ญที่แอบฟังการพูดคุยอยู่ เดินออกมาจากหลังตู้ นางรู้สึกหวั่นไหวเล็กน้อยที่ปิ่นปักไม่ได้พาดพิงถึงนางเลยแม้แต่คำเดียว ถามคำตอบคำเสียมากกว่า แต่ความหวั่นไหวที่มีอยู่น้อยนิด ไม่สามารถทำให้ความตั้งใจของนางลดทอนลงได้ อ้อนหลานชายฉันเสร็จแล้วก็ไปทำงานต่อสิยะ มัวแต่นั่งบื้ออยู่ได้ ปิ่นปักรีบวิ่งไปทำงานที่ข้างๆทันที กว่าปิ่นปักจะทำงานเสร็จก็ร่วมบ่ายโมง ซึ่งเป็นเวลาที่เธอได้กินมื้อแรกของวัน เมนูอาหารก็ง่ายแสนง่าย แต่สำหรับปิ่นปัก คืออร่อยมาก ข้าวสวยกับปลาสลิดทอด1ตัว งานในช่วงบ่ายที่ปิ่นปักได้รับมอบหมายจากพรเพ็ญก็คือทำความสะอาดโรงครัวคนเดียว ไม่มีคนช่วยเลยสักคน เพราะคนงานที่ทำงานอยู่ในโรงครัว พรเพ็ญให้สิทธิพิเศษ หยุดพักครึ่งวัน หน้าที่ทั้งหมดจึงตกเป็นของปิ่นปักคนเดียว หญิงสาวทำอย่างไม่เกี่ยงงอน แม้บางช่วงเวลาบางอารมณ์จะแอบร้องไห้บ้าง แต่พอนึกถึงหน้าคิมหันทำให้หญิงสาวมีแรงฮึดสู้ ตั้งหน้าตั้งตาทำงานของตนจนเสร็จ และได้หยุดพักจริงๆ ในเวลา 18:30 น.พร้อมกับมื้อที่สองของวัน คือไข่เจียวกับข้าวสวย 3 วันต่อมา อลงกตรวบรวมข้อมูลที่ได้ปฏิปต่อเป็นรูปเป็นร่างมากขึ้นเกือบสมบูรณ์ 100% ตามตั้งใจ เขาทุ่มมากมอบความสุขให้กรองการอย่างเต็มที่ แต่ไม่ลืมถามข้อมูลขณะสร้างความสำราญทางอารมณ์ให้เธอซึ่งได้ผลดีมากกรองการตอบคำถามของเขาทุกข้อโดยไม่เฉลียวใจใดๆสักนิดเดียว จากข้อมูลที่ได้รู้กรองทองหาพินัยกรรมไม่เจอความโลภอยากได้ทรัพย์สินเงินทองทั้งหมดของจักริดจึงทำพินัยกรรมปลอมขึ้นมาวันกำหนดเปิดพินัยกรรมฉบับนี้คือวันครบรอบวันเสียชีวิตของจักริดวันนั้นคือกลางเดือนหน้า เรื่องหนึ่งที่เขาติดใจคือเรื่องแมนสีที่เขากับกฎชกรต่างไม่เชื่อว่าไม่สนใจนิสากรลาออกกลับต่างจังหวัดเขาสอบถามกรองการเรื่องนี้ได้ความว่า ป้าแมนตายแล้วค่ะตายวันนั้นแหละวันที่นิหนีไปคนทำร้ายป้าแมนก็คือลุงอนันต์ที่เอาศพไปฝังหลังบ้านโบกปูนทับทำเป็นที่นั่งเล่น อลงกฎแม้ตกใจทว่าเก็บอาการไว้ดีเยี่ยม ข้อมูลที่อลงกฎได้รับนอกจากเรื่องพินัยกรรม เรื่องป้าแมน ยังมีเรื่องบังเอิญอันน่าเหลือเชื่อเรื่องนั้นคือว่าที่สามีของกรองการ ผู้ชายคนนั้นคือคิมหันพ่อเลี้ยงแห่งไร่เทียมฟ้า อลงกฎให้กรองทองพบปิ่นปักก่อนตนไม่ได้และไม่ต้องการให้กรองการไปไล่เทียมฟ้าในวันนั้น วันที่พรเพ็ญไปหาหลานชายด้วยเหตุผลสองอย่างคือ 1. อลงกฎยังสืบเรื่องที่อยากรู้ไม่ได้ 2. คือหากกรองทองเจอปิ่นปักตอนนี้ไม่เป็นผลดีกับปิ่นปักและอาจเอาผิดกรองทองไม่ได้ อลงกฎใช้เสน่ห์ของตนให้กรองการบอกมารดาว่าให้เลื่อนวันออกไปก่อนสัก 3-4 วัน ให้เหตุผลว่าควรให้พรเพ็ญผู้เปิดทางกับคิมหานก่อน คอยดูท่าทีว่าทางนั้นเป็นเช่นไร และที่สำคัญเขาจะได้มีเวลาอยู่กับเธอ กรองการที่ลุ่มหลงอลงกฎมากทำตามคำบอก อลงกฎใช้เวลา3 วันในการหาข้อมูลสำคัญ เมื่อได้ตามต้องการแผนต่อไปคือไปไล่เทียมฟ้าก่อนสองแม่ลูกเพื่อไปช่วยเหลือนิสากรหรือปิ่นปักอลงกฎเก็บเสื้อผ้าเพื่อเดินทางไปไล่เทียมฟ้าทางที่ดีที่สุดคือไปวันนี้หลังจากได้ข้อมูลสุดท้ายณไร่เทียมฟ้า คิมหันนอนกอดปิ่นปักหลังจากพายุรักจบลง มือสาวแสนซุกซนลูบลำตัวส่วนหน้าของเขาเบาๆลูบแบบนี้ไม่กลัวโดนกินอีกหรือไง เขาถามหยอกเย้าดวงหน้าสาวเปื้อนสีแดงทันทีจากที่ลูบกลายเป็นหยิกอย่างหมันเขี้ยวส่งผลให้เขาร้องโอยออกมาดังลั่น แกล้งผัวใช่ไหมอย่างนี้ต้องโดนทำโทษ คิมหันที่กายเหนือร่างน้อยระดมจูบไปทั่วดวงหน้าหยุดนิ่งบนกลีบปากสาวก่อนจะปล่อยให้เป็นอิสระ คุณคิมคะพรุ่งนี้จะมีแขกมาพักที่นี่หรือคะ คิมหันถึงกับชะงักปิ่นปักทำให้เขาไม่สนใจหญิงสาวคนอื่นแม้แต่สตรีที่พรเพ็ญหมายตาไว้ ใช่ครับ อันที่จริงฉันลืมเรื่องนี้ไปเลยนะ คิมหันตอบหอมแก้มเธอ วันที่ฉันไปขอขมาคุณย่าที่พูดไม่ดีฉันบอกกับคุณย่าว่าฉันรักเธอคนเดียวและอยากให้ท่านเปิดใจรับปิ่นเหมือนกับที่ฉันทำได้ท่านยอมนะแต่มีข้อแม้ ข้อแม้อะไรคะ เธอก็รู้ใช่ไหมว่าคุณย่ามักหาคู่ให้ฉันแต่ฉันไม่สนใจคุณย่าเลยตั้งข้อแม้ว่าฉันต้องเปิดใจกับผู้หญิงที่ท่านหาให้ถ้าภายใน1 เดือนฉันไม่รักไม่สนใจผู้หญิงคนนั้นท่านก็ไม่บังคับจะจัดงานแต่งงานให้เราแทน คิมหันตอบตามตรง ฉันตอบตกลงเพราะมั่นใจว่าไม่มีวันรักใครได้อีกนอกจากเธอคนเดียวไว้ใจเชื่อใจฉันนะยอดรักของฉัน ปิ่นปักไม่มีความหนักใจเรื่องนี้เธอเชื่อเต็มร้อยว่ารักของเขาและเธอไม่มีวันเปลี่ยนแปลง ปิ่นเข้าใจค่ะคุณคิมไม่ต้องห่วงปิ่นนะคะปิ่นรักคุณคิมรักไล่เทียมฟ้าปิ่นจะอดทนทุกอย่างเพื่อวันหน้าค่ะวันของเรา ปิ่นปักบอกให้เขามั่นใจเช่นกัน3 วันมานี้คิมหันรู้ว่าพรเพ็ญแกล้งปิ่นปักอย่างไรบ้างเริ่มจากวันที่ไปประชุม ปิ่นปักทำงานบ้านคนเดียวแม้แต่ผ้าม่านผืนใหญ่ที่เขาเพิ่งสั่งให้ร้านซักรีดในตัวเมือง นำไปทำความสะอาดเมื่ออาทิตย์ที่แล้วไม่มีความสกปรกแต่อย่างใดกว่าจะได้กินข้าวมื้อแรกปาเข้าไปบ่ายโมง ในวันที่2และ3ก็ไม่ต่างกันทว่าปิ่นปักไม่เล่าให้ตนฟังเธอเก็บเงียบยิ้มให้เขาเมื่อกลับถึงบ้านทำราวกับว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น คิมหันอยากพูดกับพรเพ็ญแต่ถูกคุณธิดาห้ามไว้ หากพูดไปพรเพ็ญคงหาว่าปิ่นปักไปฟ้องการยอมรับที่คิมหันอยากได้ก็คงยาก คิมหันจึงเงียบแต่ถ้าเห็นว่าคนเป็นย่าทำเกินไปเขาไม่ปล่อยผ่านแน่นอน อดทนนะปิ่นแค่เดือนเดียวเองแล้วต่อจากนั้นก็จะเป็นวันของเรา ค่ะปิ่นจะอดทนค่ะ ปิ่นปักไม่คิดถามว่าหญิงสาวที่พรเพ็ญหมายตาไว้คือใครเพราะคิดว่าตนไม่จำเป็นต้องรู้ถึงอย่างไรเสียคิมหันก็ไม่สนใจเธอคนนั้นอยู่แล้ว ขอบใจมากยอดรักของฉัน สองร่างกอดกายด้วยความรักที่มีให้กันอย่างท่วมท้น ความรักคือเกราะป้องกันอุปสรรคและแรงต้านทานที่กำลังถาโถมเข้ามาหาทั้งคู่ให้ก้าวผ่านเรื่องเลวร้ายของคนแสนร้ายกาจอย่างกรองทองและกรองการหรือแม้แต่พรเพ็ญจอมบงการ วันต่อมา เหมือนสวรรค์แกล้งอลงกตชายหนุ่มตั้งใจไปเชียงรายเมื่อวานช่วงบ่ายด้วยเครื่องบินของสายการบินหนึ่งทว่าความตั้งใจของเขาหยุดลงเมื่อได้รับโทรศัพท์จากกชกรว่า มารดาลื่นในห้องน้ำตอนนี้กำลังพาไปส่งโรงพยาบาล อลงกตจำต้องเลือกมารดาที่สำคัญยิ่งกว่าสิ่งใด กว่าจะเสร็จเรื่องมารดาเที่ยวบินสุดท้ายที่เดินทางไปเชียงราย ออกจากสนามบินไปแล้ว อลงกตจองตั๋วเครื่องบินไปเชียงรายในวันรุ่งขึ้น เที่ยวบินที่พอจะมีที่ว่างคือเที่ยวบินตอน 11:30 น.ซึ่งมันเสี่ยงมากจะไปทันสองแม่ลูกที่ขึ้นเครื่องเวลาเที่ยง 5 นาทีหรือไม่ อลงกตจึงจองตั๋วไปเชียงใหม่แทน ถึงจุดหมายชายหนุ่มจะว่าจ้างรถรับจ้างเดินทางไปไร่เทียมฟ้าเที่ยวบินที่จองได้คือ 6:20 น.ยังไงก็ไปถึงที่นั่นก่อน ทว่าไม่เป็นเช่นนั้นเที่ยวบินที่จองไว้ดีเลย์3 ชั่วโมงหรืออาจมากกว่าอลงกตคาดการว่าหากดีเลย์เช่นนี้เขาไปถึงไร่เทียมฟ้าช้าแน่ทางออกเดียวคือซื้อตั๋วเครื่องบินสายการบินอื่นเที่ยวบินที่เร็วที่สุด เป็นความโชคดีที่เขาซื้อตั๋วได้เป็นความโชคดีที่เขาซื้อตั๋วได้เที่ยวบินตอน 9:40 น.ระหว่างรอขึ้นเครื่องอลงกตชั่งใจว่าจะโทรไปหาปิ่นปักที่ไร่ดีหรือไม่เขาสองจิตสองใจ จากการพูดคุยครั้งนั้นปิ่นปักปิดสถานะตนเองเป็นคนไร้ญาติขาดมิตรเพื่อไม่ให้ใครสงสัยหากตนโทรไปหาปิ่นปักคนในไร่อาจสงสัยได้แต่เขาก็อยากโทรไปเพื่อส่งข่าวให้เธอรู้ตัวว่าใครจะไปที่นั่น สุดท้ายอลงกตเลือกไม่โทรไปหาปิ่นปัก เลือกไปพบด้วยตัวเองแล้วบอกกับเธอเป็นทางที่ดีที่สุด วันนี้เป็นวันอะไรไม่ทราบได้นอกจากเครื่องบินดีเลย์สายการบินที่เขาจองไว้เกิดเหตุฉุกเฉินขณะนำเครื่องขึ้นทำให้ต้องรอเปลี่ยนเครื่องใช้เวลานานหลายชั่วโมง วันอะไรเนี่ยทำไมมีแต่เรื่องไม่ทันจนได้ อลงกตบ่นเสียงเครียดสีหน้าหนักใจมากสองแม่ลูกนั่งเครื่องไปเชียงรายแล้วเขาได้แต่ยืนมองเครื่องบินลำนั้นอย่างหัวเสีย อลงกตคงทนรอไม่ได้จำต้องซื้อตั๋วเครื่องบินเที่ยวบินที่เร็วที่สุดเพื่อไปยังจุดหมายแม้ว่าไปไม่ทันตามคิดไว้
ตอนที่7จบแล้ว โอ้ยอยากฟังต่อละสิ มาน้อยๆให้ทรมานเล่น แต่ไม่ต้องห่วงนะคะ โบจะเร่งงานให้ จะได้ฟังความสนุกกันต่อ รอรับฟังตอนที่8ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะคะ ช่อง LIBRARY ANYANEE Channel ขอขอบคุณทุกการรับฟังค่ะ ขอให้มีความสุขในการรับฟังค่ะ